ครับ จากช่องรถขุดโคกนาอุดรสอนทำ YouTube และแฟนเพจนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ งานขุดคลองใส้ใก่นะครับ ก็ กว้าง 3 เมตรนะครับ ลึก 2 เมตร ยาวที่ 75 เมตรนะครับ ตัวนี้เราเป็นงานเหมานะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับ ก็ตอนนี้กำลังให้ เด็กสร้างนะครับกำลัง ฝึกขับนะครับ ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ ก็เลย มา อยู่มาหัดขับแมคโครนะครับ ก็ มาฝึกหัดขับนะครับ แล้วก็ให้โอกาสนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ฝึกขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้จะหาคนขับที่ไหนนะครับ อีกหน่อย อันนี้ก็เพิ่งขับเป็นวันประมาณ ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 นี่นะครับ ก็ ปกติก็จะ หัดโกยเล่นอยู่ครับ ตอนนี้ก็เลยให้ลองขุดคลองดูนะครับ ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับ พอดีงานเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ก็ขุด สุดแค่แนวที่ลอกเนี่ยก็จะเสร็จแล้ว ก็เป็นงาน ลักษณะเนื้องานก็ ขุดเพื่อ โปะด้านนี้นะครับ เพื่อให้มันได้แนวครับ ปกติแนวมันจะเป็นแนวคันดินตัวนี้มันจะแหว่งไปแหว่งมานะครับ แล้วก็ ขุดโปะ เพื่อให้มันได้แนวตรงมานะครับ แล้วก็จะมีบางส่วนที่มันเป็นหินก้อนๆใหญ่ๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะเสียเวลางัดนานหน่อยจากตรงนู้นมานะครับ มาถึงช่วงเนี้ย มันจะมีแต่หินก้อนนะครับ สังเกตว่าแนวข้างที่เราโปะขึ้นไปเนี่ยมันจะมีแต่หิน ก็ จะได้ทำการเขี่ยเพื่อหลบต้นไม้นะครับ ไม่ให้ต้นไม้เสียหาย ตอนนี้ก็เด็กสร้างนะครับ เด็กสร้างเรากำลัง ขับอยู่ครับ ก็ ลองฝึกดูครับ ถ้าสายไฮดรอลิกไม่แตกก็เป็นใช้ได้นะครับ ก็ลองตักดู จะได้คุ้นชินนะครับ จะได้มีโอกาส ก็คือโอกาสหายากนะครับ โอกาสที่จะหัดขับแมคโครเนี่ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าแมคโครเป็นเครื่องจักรที่ค่าใช้จ่ายสูงนะครับ ก็ เขาจะไม่ค่อยให้หัดขับกันง่ายๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งค่าน้ำมันค่าสึกหรอ สายลงไฮดรอลิกนะครับ ความเสียหายมันจะสูงนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนะครับ โอกาสที่จะคนที่ไม่เป็นจะได้หัดขับเนี่ยยากมากนะครับ ถ้าไม่เป็นเด็กรถตามบริษัทใหญ่ๆนะครับ ก็ไม่มีโอกาสเลยนะครับ ก็บริษัทเล็กๆเนี่ยเขาก็จะเน้นที่หาเงินนะครับ ตัวนี้ของผมก็เป็นงานเหมานะครับ พอดีว่างานใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือขุดแค่ตรงเนี้ย แค่แนวที่ขุดเนี่ยก็เสร็จแล้ว แล้วก็จะเหลือเขี่ยดินนะครับ ก็เลยให้ เป็นช่วงพักเที่ยงก็เลยให้ เด็กสร้างหัดขับดูนะครับ ก็ หัดไปเรื่อยๆนะครับถ้า มันเข้ามือแล้วก็จะรู้สึกว่ามันจะคล่องเองนะครับ ก็ส่วน ดินบางส่วนเราก็จะทอยใส่หกล้อไปเทนู่นนะครับ เทที่นา ก็ วิ่งไปนี่แล้วก็ไปเทในนานู่นเทไว้อยู่10 กว่าเที่ยวนะครับ ก็จะกระดกกระดกนะครับเพราะว่า ล้อยางเนี่ยมันขับยากนะครับขับยากกว่าล้อแท็กนะครับเพราะมันโยกนะครับ ขนาดคนขับเป็นแล้วมาขับก็ยังโยกนะครับแต่นี่ก็คนเพิ่งหัดขับนะเนี่ย หัดขับ น่าจะรอบที่4รอบที่5นี่แหละ ก็ได้ประมาณนี้ครับ อย่างเดียวขออย่างเดียวอย่าให้สายเหล็กแตกอย่างเดียวครับใช้ได้พอสายเหล็กแตกในเส้นพันกว่านะครับค่าน้ำมันอีก หมดอีกหลายอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ผมจะไป ขุดบ่อที่บ้าน อะไรล่ะ วังทองนะครับ เป็นบ่อเลข8นะครับงานทอยถมที่นะครับ ตัวนั้นก็คิดเป็นที่ งานเที่ยวนะครับ เที่ยวละ100 250นะครับรวมดันนะครับ ก็ระยะทางก็ประมาณ100 กว่าเมตรนะครับ200 เมตรประมาณนี้แหละ ก็จะไปได้เปิดขอบไว้นะครับพรุ่งนี้เราก็จะได้ค่อยจัดชุดใหญ่มาทำนะครับวันนี้ก็น่าจะได้ไปเปิดขอบไปกรีดขอบไว้ก่อนนะครับ ก็เสร็จจากนี้ก็จะย้ายหน้างานไปนะครับ ก็ เดี๋ยวรอให้เด็กสร้างฝึกขับสักพักนึงก่อนนะครับ ก็มี FC หลายคนเหมือนกันนะครับ ก็ติดต่อมานะครับว่าจะมาให้ผมหัดขับให้นะครับว่าจะมาอยู่ด้วยนะครับก็มีเหมือนกัน แต่ว่าพอดีผม ไม่ค่อยมีเวลาสอนนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับเนื่องจากว่าเป็นช่วงหาเงินนะครับ ก็เลยไม่ได้ตอบรับไปนะครับเพราะว่า คือเราไม่ค่อยมีเวลานะครับ เพราะว่าส่วนมากบางวันเนี่ยเที่ยงยังไม่ได้พักเลยนะครับ ก็เลิกมืดทุกวันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าถ้าจะมาดูเทคนิคการทำงานเนี่ย แบบว่าแบบต้องใจรักจริงๆนะครับคือต้องมาเฝ้าดูเทคนิคการทำงานการยืนรถการอะไรเนี่ย ดูไปก่อนนะครับ ก็ถ้าเราพอเข้าใจในระบบการทำงานแล้วเราค่อย หัดขับ รถน่ะได้อยู่นะครับ แต่ว่าบางครั้งถ้าจะมาหัดขับเลยเนี่ยมันค่าใช้จ่ายมันสูงครับแมคโคร ว่า ค่าน้ำมันค่าอะไรหลายอย่างนะครับ แล้วก็เนื่องจากเวลางานมันก็จะเร่งนะครับ ก็เดี๋ยว น่าจะสุดแนวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวส่วนตัวโคกเนี่ยเขา จะให้ผมเขี่ยเป็นเนินไว้ทำกระท่อมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะได้ขึ้นไปปรับดินที่กองไว้เนี่ย แล้วก็จะได้ย้ายหน้างานนะครับ <laughs> พอแล้ว <laughs>